สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมเข้าสู่รายการ
เม้น
Mentkorn เข้านอน วันนี้
ค่ะ
อะไรยังไงแม่
มาดูแม่ไง
เออ
แม่ที่เรารักนะคะ comeback ล่าสุดกับเพลงที่มีชื่อว่า INVU นะ
อ่า
น่าจะอ่านว่าอย่างนี้นะ
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยไหม
ดูเลยไหมเพราะว่า4 โมงละ
โอเค
โอ้โห
โอ้โห มันเข็มนาฬิกา
สลิด
Falling in love 너에겐 난 option
ฉันเป็นแค่ตัวเลือก
시작부터 다른
โอ้โห MV
너와 나
อืม
โอ้
깨지는 heart 빗나간 dimension 익숙하거든 yeah.
หัวใจเป็นน้ำ แข็ง
I think I lost my mind but it's my kind of love.
โอ้โห
아끼지 않고 다 쏟아내고는 주저앉아
มันมีความเป็นเทพอะไรสักอย่างนะ
문득 어느 순간 지친 내가 보여 애쓰고 있지만
อุ้ย
So I can love you even though I do.
โอ้ยเพลงช้าแต่เต้นเนี่ย
MV สวยมาก MV แพงมาก
날 버리고 날 잃을수록 넌
อุ้ยยิงโอ้ยยิง
irony. So I envy you.
อู้
อ่ะอุ้ย
ทำลายดาวทำลายดาว โอ้โห อู้
โอ้โห จริตแม่อะ
기대지 마
เฮ้ย
기대하지도 마.
อีกดาวหนึ่ง
몇 번을 되뇌고 되뇌도 그 손길 한 번에 무너지는 날 볼
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เสียงพี่แทคือที่สุดแล้วอะ
때 네 기분은 어때?
อุ้ย
อุ้ย
Oh no no I guess I lost my mind.
เขามี สองร่างเหรอ
Yeah, it's my kind of love.
หรือมันมีสี่คน
늘 처럼 상처나서도 상처가 나
INVU โอ้
โอ้ยอันนี้เอออันนี้เลิศอ่ะ
ย แดนเซอร์ยั่วมาก
หมดเล็บ
โอ้โอ้โอ้
อุ้ย
ยังไงก็ไม่โดนฉันหรอก
อืมเพราะว่าฉัน
So I can love you
โอ้ย
even though I do.
อุ้ยสวยมากสวยมาก
โอ้
날 버리고 날
โอ้ท่ามีแต่แบบ
เออเออเกกราย
กรีดกรายเนาะ อุ้ย
So I
I N V I N
INVU
N V
โอ้โหเล็บยาวมาก
U เลิศ
เออ
<laughs> อุ๊ยเขาหักแบบ
ถ้าปวดเอวถ้าปวดเอวถ้าปวดเอว
เออ N V สวยมาก
เนาะ โอ้ดาวสลายแล้วแม่
อืม อุ้ย นอนยังให้สวยขนาดนั้น เออตกไปท่าฉัน
'Cause I
ฟิว
วิชวลมาก โอ้ อุ้ย อะไรอะ
MV เลิศมาก
อุ้ย
โอ้โห
ว้าว ครบเก้าไหมอะ โอ้ยไอ
TAEYEON INVU แปลว่าอะไรอ่ะฉันอิจฉาคุณเหรอ envy ป่ะ INVU ฉันริษยาคุณอะไรอย่างเงี้ยป่ะแล้วปล่อยมาวันกุมภาด้วยอาจจะเป็น feel วันวาเลนไทน์ปีกุมภาแล้ว feel แบบ
I N V U ติดหูไหมเอาทำกันติดหูนะ
NVU เพลงช้าแต่แบบ MV คือสับ MV คือแบบว่าหรูเลิศอลังการ CG ทุกอย่างคือดีแล้วเพลงถ้าเต้นสับ
สวยอะ
สวย
คือแม่แบบอยู่กับเรามานานนะเอาจริงตั้งแต่ฉันแบบเรียนอะคือตอนนี้คือยังแบบ
ก็ยังเรียนไม่จบเหรอ
เรียนจบแล
อ๋อเรียนจบแล้วโอ้เค
วแบบหน้าเด็กมาก
แต่ว่าจากที่ดูแหละมันเหมือนแบบการทำลายดวงดาวทำลายวงโคจรเดิมๆหรือเปล่าก็แบบฉันไม่สามารถที่จะรักเธอได้อะไรเงี้ยในการแบบทำลายดวงดาวต่างๆมันเหมือนมีTAEYEONในหลายร่างจากที่ดูนะนะครับผมอ่ะพี่คิมดูแล้วเป็นไงบ้าง
ฉันไม่ได้แบบโฟกัสที่เนื้อเพลงเนื้ออะไรเลยฉันโฟกัสสิ่งที่มันสวยงามและ
อ่า
การกรีดกายของพี่แถ
อ่า
ก็จะไปโค้ด
อ่าโอเค
ก็คือแบบถ้าฟันสุกแล้วก็ต้องจองโต๊ะ
อ่า
พอลาก็ต้องเปิดแน่นอน
อ่า INVU
I N V สุดยอดมากเลยค่ะเต้นแล้ว
เออเลิศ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 แล้วมันต้องเป็น inner แบบดูแบบ inner มันดูไม่ได้มั่นมากแต่มันดูแบบ
ใช่
inner แบบ
I N V
INVU
<laughs> ถือว่า
ประมาณนั้น
เลิศชอบ
โอเคก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยกันนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนแล้วถ้าอยากให้เรา reaction MV อะไรอีก
อ่า
คอมเมนต์
Happy อย่าลืมกดติดตาม Mentkorn ด้วยนะคะ